Doctor Say Hi วันนี้หมอมีอะไร
ทำงานมาเหนื่อยๆเล่นเกมสักหน่อยดีกว่าทำลายความเครียด เครียดกว่าเดิมอีก ซ้ายซ้ายเอ้ยขวาก็มาเอ้ย แพ้อีกแล้ว โอ้โหห้าทุ่มแล้วเหรอไม่เซ่อย่างนี้ต้องเพิ่มพลัง นี่แหละอรรถรสชีวิต โอ้ยโอ้ย ง่วงจัง หิวจัง หมูปิ้งกำลังหิวเลยถ้าได้กาแฟสักแก้วนะ
อร่อยไหมจ๊ะ
ที่สุดครับ คุณหมอจูนนี่เอง
ทำงานเหนื่อย เครียดนอนดึก แถมยังกินของมันอีกเคยตรวจสุขภาพหัวใจบ้างหรือเปล่า หมอว่าวัยทำงานสมัยนี้ใช้ร่างกายหนักเกินไป ระวังอาจจะมีน้องแคลเซียมมาเกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดหัวใจได้นะจ๊ะ
แคลเซียมเกาะหัวใจเหรอครับ
รู้หรือเปล่าไม่ใช่แค่เพียงไขมันเท่านั้นนะคะที่เข้าไปอยู่ในหลอดเลือดหัวใจได้แคลเซียมเองก็สามารถเข้าไปเกาะผนังหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยเช่นกันและผลที่ตามมาก็คือภัยเงียบซึ่งอาจเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันโดยไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยสำหรับโรคนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นโรคที่ไกลตัวแต่ปัจจุบันด้วยการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะในสังคมเมืองอาจทำให้การใส่ใจสุขภาพของตนเองน้อยลงจึงทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายขึ้นและโรคนี้ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะโรคนี้มีอาการอย่างไรบ้างเชิญรับฟังแพทย์เฉพาะทางคุณหมอเตอร์หรือในแพทย์องค์การคมสันค่ะ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะครับเป็นโรคที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากเป็นอันดับสองรองจากโรคมะเร็งนะครับจึงเป็นเรื่องที่เราควรให้ความสำคัญให้การตรวจคัดกรองความเสี่ยงเพื่อป้องกันและลดโอกาสการเกิดโรคโรคหลอดเลือดหัวใจหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเกิดจากการสะสมของไขมันและแคลเซียมในผนังหลอดเลือดหลอดเลือดจึงมีความเปราะบางแข็งไม่ยืดหยุ่นที่สำคัญคือหลอดเลือดเกิดการตีบแคบลงจึงส่งผลให้เลือดไหลเวียนไม่ดีนำออกซิเจนไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยลงเมื่อกล้ามเนื้อหัวใจได้รับเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงไม่เพียงพอก็ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดส่งผลให้ร่างกายแสดงอาการออกมาเป็นอาการเจ็บหน้าอกแบบหนักๆแถมถ้าเกิดไขมันที่สะสมอยู่บนผนังหลอดเลือดชั้นในเกิดการแตกตัวออกและมีลิ่มเลือดมาอุดตันก็อาจทำให้เกิดการอุดตันแบบฉับพลันซึ่งนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันและเสียชีวิตอย่างกระทันหันได้
ปัจจุบันประเทศไทยของเรามีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจเฉลี่ยปีละ สามหมื่นเจ็ดพัน รายคิดเป็นชั่วโมงละสองคนเลยนะคะซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมาจากหลายสาเหตุการเฝ้าระวังตัวเองและหมั่นเช็คสุขภาพจึงมีความสำคัญที่จะช่วยลดความร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้
สำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ มีปัจจัยเสี่ยงอยู่สองกลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือ ปัจจัยเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น เพศ อายุ เชื้อชาติ และพันธุกรรม โดยโรคหลอดเลือดหัวใจมักจะเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเพศชาย แต่หากเพศหญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือน ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคได้เช่นกัน กลุ่มที่สอง ปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมหรือแก้ไขได้ มักเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากพฤติกรรมของเราเอง เช่น หนึ่ง มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน สอง เป็นโรคเบาหวาน สาม มีความดันโลหิตสูง สี่ มีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ ห้า มีความเครียดสะสม หก ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เจ็ด ไม่ค่อยกินผักผลไม้ แปด สูบบุหรี่จัด เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น เราก็สามารถลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้ และหากเราลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันก็จะน้อยลงไปด้วย ส่วนอาการของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกที่รุนแรง มีเหงื่อออก ใจสั่น เหนื่อยง่ายขณะออกแรง ปวดร้าวไปกรามหรือสะบักหลัง หรือแขนซ้ายได้ จุกบริเวณคอ บางรายมาด้วยอาการจุกใต้ลิ้นปี่ คล้ายโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อน ถ้าเกิดอาการเหล่านี้อย่าปล่อยทิ้งไว้ควรรีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุด
ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ปัจจุบันเราสามารถตรวจคัดกรองโรคหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยการตรวจแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ
ปัจจุบันเราสามารถบอกความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ ด้วยการตรวจแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งก็คือการใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วและความละเอียดสูง ใช้เวลาในการตรวจเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ต้องฉีดสี ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ก็สามารถตรวจหาปริมาณแคลเซียมที่เกาะภายในผนังหลอดเลือดหัวใจ ก่อนที่จะมีอาการได้หรือเพียงแค่มีความสงสัย ก็สามารถตรวจเพื่อประเมินแนวโน้มและโอกาสในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ว่ามีมากน้อยเพียงใด เราจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือหาทางป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ
ถึงแม้สาเหตุส่วนหนึ่งของการเกิดโรคหัวใจจะมาจากปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างพันธุกรรม แต่ก็ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เกิดจากการกระทำของเราเอง ปรับพฤติกรรมการกินอาหารให้เหมาะสม เน้นการกินผักผลไม้ให้หลากหลายมากขึ้น ลดอาหารหวานจัด เค็มจัด หมั่นออกกำลังกาย หรือเคลื่อนไหวต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน เพื่อพัฒนาความแข็งแรงของระบบการทำงานของหัวใจเราค่ะ